วันนี้มีเรื่องอยากจะเล่า แล้ว เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราใช้กับตัวเองแล้วมันได้ผลมากๆเลย ก็คือ how to พัฒนาตัวเอง พัฒนาชีวิตตัวเองแบบก้าวกระโดด แบบก้าวกระโดดนะ ฉันกล้าพูดเลยว่าในช่วงตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงณวันนี้ชีวิตฉันก้าวกระโดดมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เติบโตทั้งทางกายและทางใจค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นวิธีที่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นทางกายทั้งทางกายและทางใจกล้าพูดเลยนะคะ ใจก็เบาขึ้นสบายขึ้น ชีวิตก็แวดล้อมไปด้วยพลังงานบวกมากขึ้น สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราทำนะคะ ในตลอดระยะเวลา สอง ปีนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง Social Detox Social Detox นะคะ ก็คือ สมัยก่อนเวลาตื่นนอนสิ่งแรกที่ฉันทำคือฉันหยิบโทรศัพท์ ฉันหยิบโทรศัพท์แล้วฉันก็ไถฟีดเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเข้า TikTok แล้วก็ไถฟีดนะคะ เอ่อ รวมไปถึงช่วงทำ TikTok มาแล้วอ่ะ ก็จะตื่นมาเพื่อดูคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ค้นพบก็คือ ตอนที่เราตื่น energy เรามันจะเป็น energy สุขสงบแล้ว เพราะเราเพิ่งตื่นนอน เราไม่ได้มีอะไรให้คิดอยู่ในหัว ทันทีที่เราตื่นแล้วเราเอา เราเหมือนเติมสารอาหารเข้าไปในหัว แล้วสารอาหารที่เราเติม มันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเราเจออะไรเป็น message แรก ถ้าเราเปิดฟีดมาแล้วเราเจอเป็นข่าวฆ่ากันตาย เรา feed ข่าวฆ่ากันตายในหัว ถ้าเราเปิดมาแล้วเราเจอเป็นคอมเมนต์แย่ๆในคลิป หรือว่าในใน TikTok ของเราเนี่ย เราก็ feed ความ negative เข้าไปในหัว สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราทำเลยนะ เรา social detox เลย ก่อนนอน สามสิบ นาที และ ตื่นนอน สามสิบ นาที สามสิบ อย่างต่ำเลยอะ เราจะไม่ไถฟีด หยิบโทรศัพท์อะหยิบแค่ดูในเวลาแล้ววางมันลง อ่านหนังสือ ชงกาแฟ ทำอะไรก็ได้เงียบๆเบาๆ แล้วไม่ไม่เปิดเพลงด้วย ไม่เปิดเพลง ไม่เปิดอะไร ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น อยู่กับตัวเองแบบเงียบๆเบาๆ แล้วค้นพบว่าชีวิตมีความสุข สงบขึ้นมาก สงบขึ้นมาก รวมไปถึงก่อนนอน เราก็เป็นคนติดดูหนังใช่ไหม เราก็จะติดดูหนัง เราก็จะเป็นคนนั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน พยายามนั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน เดิมทีเนี่ยเราจะเป็นนั่งสมาธิสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยก่อน แล้วก็ดูหนังต่อ มันก็ยังพบว่าชีวิตเรามันยังแบบวุ่นวาย ท้ายที่สุดฉันเปลี่ยน ฉันเปลี่ยนเป็น ฉันจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ก่อนนอนฉันจะนั่งสมาธิ สิบถึงยี่สิบ นาทีขั้นต่ำนะคะ แล้วก็ ช่วงเวลานั้นอะเป็นช่วงเวลาที่เรา social detox ไปแล้ว ก็คือไม่ได้ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ ไม่ได้ดูหนัง ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ดูอะไรเลย แล้วก็นั่งสมาธิ มันก็จะเป็นการผ่อนคลายตัวเอง ทำให้ใจเราสงบก่อนนอน และสงบหลังตื่นนอน มันจะเป็นการสร้างพลังงานดีให้กับตัวเอง ข้อที่สอง เราจะเป็นคนที่ตื่นมาแล้วบางวันเราจะชอบเขียนบันทึกนะคะ เขียนบันทึกเป็น tracking ตัว track tracking ตัวเองหนึ่งแล้วก็ self reflecting ตัวเอง สอง แล้วก็เขียน affirmation เขียนบันทึก ก็แล้วแต่วันว่าเราจะทำอะไร แต่เรารู้สึกว่ามันการ journal หรือว่าการทำ affirmation หรือว่าการเขียน self reflect เนี่ย มันทำให้ชีวิตเราได้ได้ตกตะกอนกับชีวิตตัวเอง ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอะยังไม่ได้ทำอะไรหรอก บางทีก็มองตัวเองในกระจกตอนแปรงฟันแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองหนึ่งที แล้วก็กลับมา journal เขียนสิ่งที่เรารู้สึกเขียน affirmation ที่เราต้องการในแต่ละวัน มันทำให้เรา เราเห็นภาพความต้องการของเราชัดเจน มันทำให้เราสามารถรู้เป้าหมายของเราชัดเจน มันทำให้เราสามารถสะท้อนตัวเองได้อย่างชัดเจน มันทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตขึ้นอย่างชัดเจน และโตขึ้นทุกวันทุกวันในเรื่องของ mental ในเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองคิดอะไร รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อันเนี้ยการ journal หรือว่าการเขียนอะไรดีๆเกี่ยวกับตัวเอง หรือว่าการเขียน affirmation อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ถัดมาคือการอ่านหนังสือ เรารู้สึกว่า เอ่อ เราส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้อ่านหนังสืออย่างเดียว เราจะอ่านบทความในอินเทอร์เน็ตเนาะ ซึ่งเราจะปริ้น เราจะไม่เป็นเหมือนคนสมัยก่อนอะที่ เป็นคนยุค Gen Y Gen เป็น เป็นคน Gen X Gen Y อะ คือฉันไม่ค่อย เอ่อ enjoy กับการอ่านหนังสือบนจอคอม หรือว่า iPad ฉัน enjoy กับการอ่านหนังสือบนกระดาษ เป็น paper อย่างเงี้ย ฉันก็จะทำการปริ้นข้อความบทความที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไปค้นบทความจากต่างประเทศ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องที่เราอยากรู้นี่แหละ แล้วก็ปริ้นออกมา ปริ้นออกมา ตอนเช้าอ่ะ เราก็จะเอามานั่งอ่าน นั่งอ่านบ้าง นั่ง short note ตัวเองบ้าง แล้วก็มีหนังสือดีๆ เราก็อ่านบ้าง เราก็จะหาพวกนี้ค่ะมาอ่าน เพื่อ feed อาหารสมองให้กับตัวเอง ก็ตื่นเช้ามา กิจกิจวัตรประจำวันของการตื่นเช้าเลย ตื่นเช้ามาชงกาแฟ ถ้าไม่อ่านหนังสือก็จะเขียนบันทึก ถ้าไม่เขียนบันทึกก็จะ ไปออกกำลังกาย นะก็จะมาข้อต่อถัดมานั่นแหละก็คือการไปออกกำลังกาย รู้สึกว่าการไปออกกำลังกายเนี่ย สิ่งที่จริงๆเราไปออกกำลังกายเพราะเราอยากหุ่นดี ง่ายๆเลย เราอยากเราออกกำลังกายเพราะเราอยากหุ่นดี เราอยากสุขภาพดี แต่ สิ่งที่เราค้นพบหลังจากการลุกขึ้นไปออกกำลังกายก็คือเราไม่ค่อยเครียด เราไม่ค่อยอารมณ์เสีย เราไม่ค่อยหงุดหงิด แล้วสิ่งที่สังเกตตัวเองนะคะว่าช่วงไหนถ้าเราไม่ได้ไปออกกำลังกายนานๆ เราจะเป็นคนโกรธง่าย หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย แล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นอะ ไม่รู้ว่ามันทำไมแต่มันรู้สึกอึดอัด สุดท้ายเราก็ต้องไปออกกำลังกาย การออกกำลังกายมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งกิจวัตรที่เราทำ มันก็จะมีแบบไม่ได้ทำ เจ็ดวันอาจจะทำห้าวัน เล่นเวทบ้าง เดินบ้าง วิ่งบ้าง ว่ายน้ำบ้าง ก็แล้วแต่กิจกรรมแต่ละวันไป บางวันก็ไปในยิม บางวันก็ไปสวนสาธารณะ เออ ประมาณนี้ แล้วมันทำให้รู้สึกว่ายิ่งวันไหนไปวิ่งที่สวนสาธารณะ เราจะชอบมาก เพราะว่าเราจะได้ energy ธรรมชาติ เราจะเห็นธรรมชาติ แล้วเราจะ แล้วเราจะรู้สึก enjoy กับมันอะ enjoy กับมันค่อนข้างมาก อันถัดมาคือที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วชีวิตมันมันรู้สึกเบาขึ้นดีขึ้นก็คือการ เป็นคนเข้าถึงง่ายอะเป็นคนเข้าถึงง่ายคือเป็นคนที่ warm เป็นคนที่ welcome ยิ้มให้คนอื่น ทักทายคนอื่น พูดกับคนอื่น เราชอบมากเลยเวลาที่เราไปไป ตามที่ต่างๆ โดยเฉพาะแบบเป็นเวลาไปกินข้าวข้างทาง หรือว่าเวลาไปร้านไหนเงี้ย เราจะชอบเรียกพ่อค้าแม่ค้าว่าแม่เอานั้นแม่เอานี้พ่อเอานั้นเอานั้น คุณน้าคุณลุงอะไรเงี้ย คือแล้วก็ชวนเขาคุยอากาศร้อนไหมเออ เป็นไงมั่งขายดีไหมอะไรเงี้ย ชวนเขาคุย ชวนเขาคุยเราจะรู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นพลังงานที่ เออ ใกล้ชิดกันอะใกล้ชิดกันมันทำให้เรารู้สึกว่าผู้คนเป็นมิตรไปหมดเลยอะมันไม่มีอะไรที่ที่แย่ๆเลย รวมไปถึงเวลาที่เราเดินสวนกับใคร ตามที่ต่างๆ ถ้าเราบังเอิญหันไปมองหน้าเขา เราจะยิ้มให้ เราจะยิ้มให้โดยอัตโนมัติ เดินลงขึ้นตึกเจอแม่บงแม่บ้าน พี่ๆรปภหรือว่าคนข้างบ้านเพื่อนบ้าน เราก็จะทักทาย เราก็จะยิ้มทักเขา เรารู้สึกว่า มันทำให้โลกเรามันน่าอยู่มากขึ้น มันคือการส่งต่อพลังงานดีๆให้กัน แรกๆทำอ่ะทุกคนทุกคนหันมาแล้วก็งงอ้าวไอ้นี่ทำไมวะยิ้มกับกูทักรู้จักกูเหรอวะเออบางเคยเป็นไหมบางทีแบบ เราเจอใครสักคนแล้วเขาคุยกับเราเหมือนเขารู้จักเรามานานอะแล้วเราเดินออกมาแล้วเพื่อนหันมาถามว่ารู้จักเขาเหรอไม่รู้ ไม่รู้ก็ก็คุยกันอะเขาชวนคุยก็คุยอะไรเงี้ย ฉันเคยไปครั้งหนึ่งที่ ตอนนั้นฉันไปกินหม่าล่าที่สะพานควาย แล้วฉันก็ไปดูร้านโรตีที่เขาบอกว่าดังสุดในย่านสะพานควาย แล้วก็อร่อยมาก คนต่อคิวเยอะมาก แล้วฉันก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วก็เขามากับแฟนเขา แล้วก็สั่ง สั่งแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นกันเองกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่ แล้วก็ชวนก็คุยนู่นนี่นู่นนะคุณพี่คนนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยฉันรอเป็นครึ่งชั่วโมง เมากับฉันเฉย เมากับฉันเฉย แล้วฉันก็หยอกกับเขา แล้วฉันบอกว่าอ่ะ แล้วเขาก็มากับแฟนเขาใช่ปะเราก็แซวกันว่า ระหว่างโรตีกับแฟนพี่อะไรอร่อยกว่าคะอะไรเงี้ย แล้วก็เล่นกันสนุกสนานนะ ปรากฏว่า เอ่อ ก็ say goodbye กัน เล่นกันสนุกสนานเหมือนรู้จักกันมานานมากเลย เพื่อนฉันที่ เอ่อ ซื้อของอยู่ที่หนึ่งเดินมา แล้วก็ถามว่า เมื่อกี้พี่คุยกับใครอ่ะ พี่คุยกับใคร พี่รู้จักเขาเหรอ เราบอกไม่อ่ะ เขามาซื้อโรตี คือมันทำให้ เราเห็นว่าผู้คนเป็นมิตรกันมากเลยอ่ะ ถ้าเราเปิดใจที่จะมองตรงนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่เราจะคุยกับคนแปลกหน้าแบบธรรมชาติ แล้วมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันชอบ เพื่อนๆ แอล จี บี ที คิว มาก เพราะคนเหล่านี้เขามีความเป็น friendly อยู่ในตัวเขาสูงมาก พอเขาเจอใครที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถ enjoy ได้ เขาคุยเป็นแบบเป็นวรรคเป็นเวรเหมือนเขารู้จักกับเรามาเป็นสิบสิบปีนึกออกปะ สุดท้ายสิ่งที่รู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกชีวิตดีขึ้นมาก็คือในเรื่องของการดูแลผิวตัวเองทุกคน การดูแลผิวตัวเอง เราเป็นคนหนึ่งที่อยากมีผิวสวยๆ อยากมีผิวสุขภาพดี เราเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลผิวมาก ความโชคดีของฉันก็คือฉันเป็นคนที่ ไม่ค่อยเป็นสิว ตั้งแต่เด็กจนโตมาเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นสิวเลยในชีวิตเป็นสิวน้อยมาก มันนั่นเป็นเพราะว่าเรารักษาความสะอาดผิวหน้าของเราอะรักษาความสะอาดเราล้างหน้าอย่างดีมาก เราล้างหน้าจนเรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าหน้าเรามันสะอาด แต่ว่าไอสิ่งไอก่อนหน้านี้เราเลือก ผลิตภัณฑ์ที่มันมีความเป็นน้ำมันหลายตัวมากเลย ไม่ว่าจะเป็น cleanser ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวดหน้าด้วยความที่ฉันชอบนวดหน้าเนาะ ปรากฏว่ามันทำให้หน้าฉันอะมามัน มันหน้ามันเลยเธอ ประมาณสักตกเย็นตกช่วงบ่ายมาหน้าแบบแผลบแบบแผลบทอดมันทอดไข่ดาวได้ ฉันกล้าพูดเลยว่ามันทอดไข่ดาวมันมันมาก สิ่งที่ฉันทำคือฉันต้องหา อ่าโฟมล้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันล้างหน้าแล้วหน้าฉันไม่มัน จนฉันมาเจอตัวนี้นะคะอ่าเดิมทีเราใช้เราเป็นคนที่ใช้แบรนด์ CeraVe นะคะใช้ CeraVe ถ้าเกิดว่าใครเห็นในคลิปไดอารี่เห็นในคลิปไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยเราใช้อยู่ไม่กี่แบรนด์แล้วล่าสุดที่ฉันไปถอยมาก็คือตัวนี้ตัวตัวล่าสุดที่ฉันไปถอยมาก็คือตัวนี้ CeraVe นะคะ CeraVe ตัวนี้ด้วยความที่ เดิมทีมันหน้ามันเขาเป็น CeraVe Foaming Cleanser ลดความมันส่วนเกินและไม่ทำให้ผิวแห้งตึงสูตรสำหรับผิวธรรมดาหรือผิวมันคิดค้นร่วมกับแพทย์ผิวหนังประกอบด้วยเซรามายที่จำเป็นต่อผิว สาม ชนิด อนุพันธ์ไฮยาลูรอนิกแอซิดและไนอาซินามายด์ล้างทำความสะอาดได้โดยไม่ทำร้ายปกป้องผิว คือเอาจริงตัวเนี้ยซื้อใช้ด้วยความที่เราเป็นคนหน้ามัน ก่อนหน้านี้เราจะใช้อีกสีหนึ่งคือสีเขียว อันนี้จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะ ตัวนั้นจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวพาสเทล คือถามว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ เขียวมิ้นท์เหมาะสำหรับคนที่ผิวผิวธรรมดาจนถึงผิวแห้ง ส่วนอันนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวมัน เพราะตัวนี้จะเป็นเนื้อเจล เป็นเนื้อเจลใสเลยนะ ซึ่งเราอ่ะจะใช้ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็น ตื่นเช้ามาก่อนจะไปยิมเราก็จะล้างหน้า ล้างเอาความมันออกก่อนนะคะ แล้วก็ตกเย็นหลังจากที่ remover เรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างหน้าอีกรอบหนึ่ง ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ด้วยความที่ตั้งใจว่าอยากให้ผิวเรามันลดความมันส่วนเกินนะคะ เพราะว่าช่วงที่หน้ามันมากๆ ก็จะมีความเป็นสิว เพราะว่าพอมันโดนสิ่งสกปรกนิดหน่อยอ่ะ สิ่งสกปรกนิดหน่อยอ่ะ มันก็เป็นสิว แล้วก็ที่สำคัญนะ เวลาที่หน้าเรามันอ่ะ เราต้องเลือกโฟมล้างหน้าหรือ cleanser ที่มันทำลายความมัน แต่มันไม่ทำให้ผิวแห้งตึง เพราะว่าบางตัวเวลาที่เราล้างเอาความมันออก มันจะทำให้ผิวเราแห้งด้วยนะคะ แต่ว่า CeraVe เนี่ย ฉันไว้ใจได้ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขาเป็น แบรนด์ที่ ใช้แล้วผิวดีขึ้นจริงๆ ฉันมีหลายตัวมากที่เป็น CeraVe ที่ดูแล ไม่ว่าจะเป็น Makeup Remover ไม่ว่าจะเป็นตัว Cleanser ไม่ว่าจะเป็น Moisturizer ฉันใช้ CeraVe เดี๋ยวมารีวิวเป็นทีละตัวแล้วกันจะบอกว่าอันไหนดียังไงนะคะ นั่นแหละ พอเราเริ่มหันมาใส่ใจผิวเราอะตั้งแต่การทำความสะอาดผิวให้ถูกต้อง การบำรุงผิวอย่างถูกต้อง มันทำให้เราเห็นผิวของเรามันสวยขึ้น มันสว่างขึ้น มันสุขภาพดีขึ้น แล้วเราจะส่องกระจกแล้วเราจะรู้สึกว่าเราชอบตัวเองมากขึ้น สวยไม่สำคัญเท่าผิวฉันสวย เพราะว่าพอผิวฉันสวยฉันรู้สึกว่า ฉันดูมีออร่า ฉันรู้สึกว่าฉันมีออร่ากับผิวฉันอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้พอผิวเราสวยเรามาแต่งหน้า มันกินหน้า เครื่องสำอางมันกินหน้า ฉันรู้สึกว่าฉันแต่งหน้าแล้ว ฉันแต่งหน้าได้ดีขึ้น ฉันแต่งหน้าได้สวยขึ้น ตอนที่ฉันเริ่มหันมาดูแลผิวตัวเองนี่แหละ ทุกคน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญ แล้วก็เราควรจะหันมาใส่ใจตัวเอง กล้าบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราโฟกัสในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา โฟกัสในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเรื่องเหล่านี้แหละ แล้วเราทำทุกวัน ทำมันเรื่อยๆ ทำทุกวัน มันก็จะมีบางวันลืมบ้าง บางวันไม่ลืมบ้าง อย่างยกตัวอย่างอย่างออกกำลังกายแหละ บางวันเราไม่อยากทำนะ เราไม่อยากไป แต่เราทู่ซี ทู่ซีทำมัน บางวันฉันก็อยากไถฟีด มันมีนะวันที่หลุดแบบ ตื่นเช้ามาอยากดูจังเลยตื่นเต้นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ หลุดแล้วก็กลับมาได้บทเรียนว่า นี่ไง มึงหลุดไง มึงกลับมาแล้วเป็นไงล่ะ ใจมึงดีๆมึงเป็นไง มึงเห็นมึงรู้สึกไงอะอะไรเงี้ย มันมันจะสอนตัวเองได้ แล้วเราก็พยายามรักษาอ่า state ของเราแบบนี้มาเรื่อยๆ แล้วเราค้นพบเลยว่าชีวิตเราอ่ะมันมันดีอ่ะ เหมือนที่เขาบอกว่าพลังงานในถ้าพลังงานในตัวของเรามันดี มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอง เราก็เลยรู้สึกว่าเออชีวิตฉันก็แวดล้อมไปด้วยคนดีๆ ชีวิตฉันก็แวดล้อมไปด้วยสิ่งดีๆ ชีวิตฉันก็เจอแต่เรื่องดีๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน ตอนที่ฉันทำ TikTok อ่ะ มันก็ด้วยความที่ TikTok เราทำเกี่ยวกับความรักด้วยเนาะ มันก็จะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับว่าเออเจอแฟนอย่างนั้นเจอแฟนอย่างนี้ ฉันรู้สึกว่าโอ้ตายฉันโชคดีมากเลยที่ฉันไม่เคยเจอผู้ชายลักษณะเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตฉันเลยอะ อืมก็เลยมีความรู้สึกขอบคุณขอบคุณตัวเองขอบคุณตัวเองที่รักตัวเองขอบคุณตัวเองที่ลุกขึ้นมาตัวเอง ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่อย่างน้อยในวันก่อนๆตอนที่เรายังพังอยู่ เราก็ยังรักแล้วก็ให้เกียรติตัวเองในประมาณหนึ่งนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเพื่อนทุกคนที่ดูอยู่นะลองลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองดูซิลองกลับมารักตัวเองดูซิลองกลับมาดูซิว่าเราเป็น best version ของเราได้ขนาดไหน แล้วเราแล้วเราจะเห็นเลยว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปมากขนาดไหน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ไว้เจอกัน SiriesDiary อย่าลืมนะคะ self love is the key กลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ